สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศการสรุปตลาดหุ้นไทยพร้อมกับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนไปพร้อมๆกันนะครับในรายการ Stop Loss จุดหลงทางในตลาดหุ้นกับบรรยากาศภาคเย็นแบบนี้ในวันพุธที่ 22 ตุลาคม 2557 อยู่กับผมบัณฑิตประทุมตะครับไปดูภาพรวมของตลาดหุ้นไทยกันสักเล็กน้อยครับเปิดตลาดในช่วงเช้าที่ผ่านมาวันนี้ยังสามารถยืนอยู่ในแดนบวกเป็นสีเขียวได้เกือบตลอดทั้งวันนะครับเว้นเสียแต่ว่าในช่วงบ่ายครับที่เริ่มเห็นสัญญาณการปรับตัวลงครับของดัชนีตลาดหุ้นไทยวันนี้เห็นการลงไปพยายามจะทดสอบแนวรับด้านล่าง 1,520 และดูเหมือนว่าการพยายามลงไปในรอบนี้ก็เห็นการลงไปทำจุดต่ำสุดของวันครับปรับลดลงไปวันนี้ 2.25 จุดแต่ที่ระดับ 1,523 ยังไม่หลุด 1,520 นะครับก่อนที่บรรยากาศช่วงท้ายแบบนี้จะเริ่มเห็นสัญญาณการ rebound กลับมาแล้วนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยช่วงท้ายตลาดแบบนี้เริ่มเห็นสัญญาณการบวกขึ้นมาล่าสุดบวกไปมากน้อยขนาดไหนไปดูตลาดหุ้นไทยพร้อมๆกันครับเส้นเด็กไทยตอนนี้ปรับบวกขึ้นมาช่วงท้ายตลาดครับหลังจากที่บวกขึ้นมาได้เกือบทั้งวันแล้วก็เห็นการย่อไปนะครับตอนนี้บวกขึ้นมา 4.09 จุดครับในขณะที่ภาพรวมของระดับดัชนีอยู่ที่ประมาณ 1,530.23 จุดนะครับส่วนมูลค่าการซื้อขายวันนี้แน่นอนว่าใกล้เคียงกับเมื่อวานนี้ครับถ้าไปดูลักษณะการใกล้ปิดตลาดแล้วจะเห็นมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยอยู่กลางๆครับ 33,000 กว่าล้านบาทครับ ไปดู5อันดับหลักทรัพย์กันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับ5อันดับหลักทรัพย์วันนี้ที่มีการซื้อขายการเปลี่ยนแปลงในช่วงบรรยากาศที่ตลาดท้ายๆแบบนี้สามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้แต่ดูเหมือนว่าหุ้นตัวใหญ่ๆในกลุ่มใหญ่ๆที่วันนี้ยังคงนำตลาดสำหรับมูลค่าการซื้อขายยังคงเห็นการปรับลดลงอยู่ครับทรูวันนี้ลงมาอีก10สตางค์ครับล่าสุดยืนอยู่ที่10บาท70สตางค์ครับ SCB วันนี้ปรับลดลงมา3บาทนะครับยืน169บาท50สตางค์ครับส่วน KTB ครับวันนี้ปรับลดลงมา50สตางค์ยืนอยู่ที่22บาท60สตางค์ Advance ปรับบวกเพิ่มขึ้น4บาทครับยืน227บาทและก็ KBank นะครับวันนี้ปรับบวกขึ้นมา200ขออภัยครับปรับลดลงไป3บาทนะครับอยู่ที่ระดับ229บาทจะเห็นว่าวันนี้กลุ่มธนาคารค่อนข้างหลีดตลาดขึ้นมาสำหรับมูลค่าการซื้อขายใน5อันดับหลักทรัพย์นะครับไปดูตลาดภาพรวมของในภูมิภาคเอเชียกันบ้างครับวันนี้ภาพรวมส่วนใหญ่ของภูมิภาคเอเชียน่าจะได้รับผลดีจากภาพรวมของตลาดหุ้นสหรัฐในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับดูเหมือนจะบวกกันหลายตลาดเลยวันนี้นิกเกอิวันนี้บวกขึ้นมาครับยังคงยืนเหนือระดับจิตวิทยาได้นะครับสำหรับภาพรวมของดัชนียืน 5,195 จุดครับยังไม่หลุด 15,000 จุดครับวันนี้ปรับบวกขึ้นมาภาพรวมของการบวกขึ้นมาวันนี้บวกขึ้นมา 391 จุดครับทะลุจากเดิมที่เมื่อวานปรับลดลงไปค่อนข้างแรงครับในขณะที่ห่างเซ็งฮ่องกงนะครับบวกขึ้นมาขออภัยครับ315 จุดนะครับไต้หวันวันนี้บวกขึ้นมา 94 จุดจาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียบวกขึ้นมา 40 จุดดูเหมือนจะมีเพียงแค่ตลาดหุ้นมาเลเซียเท่านั้นครับที่วันนี้มีการปรับลดลงไป 6 จุดและตลาดหุ้นโซลนะครับปรับบวกเพิ่มขึ้น 21 จุดครับ บรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้นะครับหลังจากเห็นสัญญาณแน่นอนว่าภาพรวมที่หลายคนยังคงจับตาดูอยู่โดยเฉพาะถ้าไปดูเฉพาะภาพรวมของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียแน่นอนว่าได้รับผลบวกจากตลาดหุ้นสหรัฐที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นหนึ่งในนั้นครับที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเพราะว่ามาจากในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับของทางสหรัฐเองอย่างการปรับเพิ่มขึ้นของยอดขายบ้านมือสองที่ตอนนี้ขยายตัวเพิ่มขึ้นเลยส่งผลให้ทั้งดาวโจนส์นะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เลยสะท้อนภาพที่ยังคงเป็นมุมมองในเชิงบวกต่อตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียรวมไปถึงตลาดหุ้นไทยด้วยนะครับที่ยังคงเห็นบรรยากาศการปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ว่าวันนี้ยังคงมีปัจจัยอื่นที่ยังคงน่าสนใจสำหรับการปรับตัวเพิ่มขึ้นในตลาดหุ้นบ้านเราจะมีปัจจัยไหนน่าสนใจบ้างและบรรยากาศของตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้เสี่ยงมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับท่านเป็นทางด้านของ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนะครับคุณกรภัทร วรเชษฐ์ครับสวัสดีครับคุณกรภัทรครับ
ครับ สวัสดีครับคุณประดิษฐ์ครับ
ครับดูจากแนวโน้มวันนี้มาเริ่มบวกท้ายตลาดอีกแล้วหลังจากที่ช่วงเช้าบวกไปค่อนข้างเยอะบรรยากาศ ตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ก่อนที่จะมีการปิดทำการในวันพรุ่งนี้1วันประเมินสำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างครับ
ครับก็คงเป็นภาพของการค่อยๆสร้างฐานนะครับแล้วก็มีโมเมนตัมของการค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมานะครับหลักๆเนี่ยคงต้องรอนะครับความเชื่อมั่นที่ฟื้นกลับมาเสียก่อนนะครับวันนี้ประเด็นบวกก็คงเป็นเรื่องตัวข่าวบวกที่เข้ามานะครับจากฝั่งฟากยุโรปนะครับที่ตัวกรรมาธิการนะครับประธานสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับมีการเปิดเผยนะครับแผนวงเงินนะครับการลงทุนประมาณ
ครับ ครับ
300,000 ล้านยูโรนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและก็การจ้างงานของ
ครับ
เศรษฐกิจกลุ่มยูโรโซนนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นภาพบวกที่เข้ามานะครับนอกเหนือไปจากประเด็นที่ตลาดยังคงโฟกัสในเรื่องตัวแผนการใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายของตัวยูโรโซนแล้วด้วยนะครับเพราะว่าตัวหลักๆเนี่ยมันสะท้อนเห็นว่าประเทศในสหภาพยุโรปโดยรวมเนี่ยนะครับค่อนข้างนะครับมุ่งหวังนะครับที่จะร่วมมือกันนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจของตัวกลุ่มนะครับให้พ้นภาวะ
ครับ
recession นะครับเป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมา
ครับ
ก็เลยเป็นโมเมนตัมบวกของตลาดในภาคบ่ายวันนี้นะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ตลาดโฟกัสนะครับก็คงเป็นเรื่องตัวการประชุมวันที่ 24 นี้นะครับที่จะมีการประชุมผู้นำสหภาพยุโรปนะครับซึ่งน่าจะมีรายละเอียดนะครับในเรื่องตัวแผนกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ชัดเจนขึ้นรวมไปถึงโอกาสในการที่จะแถลงเกี่ยวกับเรื่องตัวการใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายนะครับก่อนที่มีการประชุม
ครับ
ECB ในวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับฉะนั้นตอนนี้ตลาดโดยรวมเนี่ยคงเป็นเรื่องการที่รอความชัดเจนในส่วนนี้นะครับแล้วก็ภาพรวมตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็คงค่อยๆเป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมาเรามองโมเมนตัมตลาดนะครับถ้าเกิดมองข้ามไปใน
ครับ
ช่วงวันศุกร์เลยนะครับตลาดหุ้นไทยน่าจะมีแนวต้านที่
ครับ
1,542 กับ 1,547 จุด ส่วนแนวรับอยู่ที่ 1,520 จุดนะครับ ก็
ครับ
ให้น้ำหนักในเรื่องตัวตลาดค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาครับ
เป็นลักษณะ sideway up อย่างนั้นไหมฮะ
ครับผม
ครับก็จะเป็นลักษณะค่อยๆปรับตัวเพิ่มขึ้นไปนะครับถ้าไปดูปัจจัยต่างประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาเองการประชุม FOMC ที่จะเกิดขึ้นรวมไปถึงนโยบายต่างๆที่ดูเฉพาะเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่มีการปรับตัวทิศทางที่ดีขึ้นอันนี้จะส่งผลให้ตลาดหุ้นมีการปรับตัวแล้วก็สะท้อนต่อตลาดหุ้นไทยได้บ้างไหมครับ
ครับในส่วนตัวตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยนะครับสัญญาณค่อนข้าง firm ว่าการปรับฐานเนี่ยนะครับน่าจะเสร็จสิ้นแล้วนะครับถ้าเราไปดูตัวดัชนี
ครับ
S&P 500 เนี่ยนะครับกลับมานะครับยืนเหนือที่ระดับ 1,905 จุดได้นะครับโดยปิดไปที่ 1,941 จุด ก็เป็นตัวที่สะท้อนว่าตลาดสามารถก้าวข้ามนะครับ downtrend ระยะสั้นขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นเทรนด์ของการฟื้นตัวรอบใหม่ของตัวตลาดหุ้นอเมริกานะครับขณะที่ประเด็นของการประชุม
ครับ ครับ
FOMC เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยน้ำหนักของโนมูระมองว่าการหยุด QE ในรอบนี้เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นตามเดิมนะครับไม่น่าจะมี
ครับ
positive surprise ต่อตลาด เพียงแต่ว่านะครับเราเชื่อว่าผลกระทบตรงส่วนนี้เนี่ยต่อตลาดหุ้นเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นโลกเนี่ย ถือว่ามีการตอบรับเรื่องของการไถ่ถอน QE ไปแล้วค่อนข้างมากนะครับแต่สิ่งที่ตลาดจะให้น้ำหนักก็คือ
ครับ
การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของฝั่งอเมริกานะครับว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับจริงแล้วเราเห็นเทรนด์นะครับของตัวประธานเฟดสาขาต่างๆเนี่ยออกมาตอกย้ำในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมานะครับพูดถึงเรื่องตัวเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลงนะครับแล้วก็เริ่มเสนอให้มีการยืด QE ออกไปอีกเทรนด์แบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วมองว่ามันเป็นการบ่งบอกถึงนะครับโอกาสในการใช้นโยบายการเงินตึงตัวของตัวฝั่งอเมริกาเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นไวเกินไปเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะขึ้นในช่วง
ครับ
quarter 2ปี15ตามมุมมองเดิมของโนมูระนะครับเป็นโดยรวมแล้วภาพดังกล่าวถ้าชัดเจนขึ้นเนี่ยตลาดตอบรับในเชิง positive มากขึ้นครับผม
อันนี้ก็เป็นมุมมองของทางด้านสหรัฐบ้างนะครับมาดูมุมมองของตลาดหุ้นไทยกันบ้างวันนี้ดูเหมือนจะมีปัจจัยบวกหลังจากการประชุมของกปช.เสร็จด้วยไหมครับ
ครับผม
ครับมุมมองนี้จะสะท้อนต่อตลาดหุ้นไทยโดยเฉพาะในกลุ่มทางด้านพลังงานยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับมีเรื่องการรับซื้อนะครับตัวโปรเจกต์โซล่าเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
จาก 576 เมกะวัตต์เป็น 800 เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยหุ้นในกลุ่มโซล่านะครับก็จะมีโมเมนตัมเด่นๆเข้ามาในวันนี้นะครับ
ครับ
ตัวที่เราแนะนำเนี่ยนะครับตัวแรกคงเป็นตัวกันกุลนะครับเรามองเรื่องตัวราคาหุ้นที่ค่อนข้าง
ครับ
laggard นะครับแล้วก็พร้อมที่จะฟื้นตัวรอบใหม่กันกุลข้อเด่นก็คงเป็นเรื่องตัวโอกาสในการได้งาน EPC เพิ่มเติมนะครับไม่ว่าใครจะได้ตัว
ครับ
PPA ฉบับใหม่ไปก็ตามนะครับรวมไปถึงโอกาสที่เขาจะประมูลตัวโซล่าได้เองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย
อืม ครับ
earning quarter 3 quarter 4เนี่ยเป็นแนวโน้มของการฟื้นตัวต่อเนื่องครับเป็นภาพของการเติบโตนะครับบวกกับโอกาสในการได้งานใหม่ๆเพิ่มเติมเนี่ยเราก็มองว่ากันกุลเนี่ยน่าจะเป็นหุ้นเด่นนะครับสำหรับตัวประเด็นตรงนี้แล้วก็น่าจะเป็นภาพของการค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมา
ครับ
ราคาหุ้นนะครับ target price ที่ 29.5 นะครับระยะสั้นเราดูที่แนวต้าน 23.5 กับ 24 บาทก่อนนะครับส่วนแนวรับที่ 22.5 นะครับกับ 22 บาทเป็นแนวรับหลักของตัวกันกุลรอบนี้ครับ
ครับราคาล่าสุด 23 บาทยังค่อนข้างเหลืออัพไซด์พอสมควรนะครับ
ครับ
ครับอีกหนึ่งตัวครับ
อีกตัวหนึ่งเป็นตัว CKP นะครับที่เรามองในเรื่องตัว
ครับ
earning quarter 3นะครับ จะรับรู้นะครับเรื่องตัวโรงไฟฟ้าได้เต็มที่นะครับแล้วแนวโน้มโดยรวมเนี่ยกำไร quarter 3น่าจะเป็นจุดที่ทำ peak รอบใหม่ของปีนะครับ
ครับ
ตัว fair value ของตัว CKP อยู่ที่ 21 บาทนะครับเรามองว่าราคาหุ้นเนี่ยน่าจะได้ส่งบวกเรื่องตัวแผน PDP ฉบับใหม่ด้วยนะครับน่าจะเป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมาเช่นกันแนวรับนะครับดูที่
ครับ
17.2 กับ 17 บาทนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยนะครับค่อนข้างแข็งที่ 18 บาทนะครับถ้าเกิดผ่าน 18 บาทได้เรามองตัว CKP นะครับน่าจะเปิดแก็บรอบใหม่ไปที่ 19 กับ 19.5 ครับผม
ครับส่วนประเด็นนอกเหนือจากมีการขยายรับซื้อโซลาร์ฟาร์มแล้วยังมีเรื่องของการเปิดสัมปทานพลังงานรอบ 21 อันนี้จะส่งผลต่อหุ้นตัวไหนบ้างไหมครับ
ครับก็เป็นปัจจัยบวกต่อตัวหุ้นปตท.สผ.นะครับที่มีโอกาสที่จะขยายนะครับแหล่งพลังงานใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นภาพบวกนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วกลุ่มพลังงานโดยรวมเนี่ยจากก่อนหน้านี้ที่ค่อนข้าง
ครับ ครับ
concern ในเรื่องตัวแผนงานปฏิรูปพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเห็นว่าเทรนด์ของการปฏิรูปเนี่ยค่อนข้างเป็น positive นะครับต่อตัว
ครับ
listed company เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วตัวกลุ่มพลังงานก็น่าจะเป็นภาพของการค่อยๆฟื้นตัวเพียงแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับการเลือกซื้อหุ้นกลุ่มพลังงานต้องมองนิดนึงนะครับ earning quarter 3อาจจะยังไม่ค่อยดีนักนะครับโดยรวมแล้วการเลือกซื้อต้องเป็นลักษณะการซื้อระยะกลางถึงยาวเป็นหลักนะครับ
ครับ อืม ครับ
ถ้าเลือกตัวหนึ่งเนี่ยเรามองว่าตัวปตท.นะครับเป็นตัวที่น่าจะนำตลาดขึ้นรอบนี้ครับผม
ครับฉะนั้นปตท.ยังคงสามารถหลีดตลาดขึ้นได้นะครับอันนี้จะสะท้อนกับเรื่องของราคาน้ำมันที่มีการปรับลดลงด้วยไหมครับ
ครับ ตัวปตท.เรามองในเรื่องตัวโอกาสในการปรับขึ้นราคาก๊าซ LPG เพิ่มเติมมากกว่านะครับ
ครับ
แล้วก็เรามอง fair value ของตัวปตท.ที่ 422 บาทนะครับระยะสั้นเนี่ยแนวรับ350 นะครับกับ 346 นะครับส่วนแนวต้านดูที่ 360 กับ 365 ก่อนครับ
ได้ครับขอบพระคุณมากนะครับกรภัทรครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่ก็เป็นภาพรวมของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนหลังจากที่พรุ่งนี้จะมีการหยุดไป1วันนะครับลักษณะจะเป็น sideway up ครับคุณผู้ชมครับค่อยๆปรับระดับขึ้นไปหลังจากนี้นะครับแน่นอนว่าจะพยายามขึ้นไปทดสอบด้านบนแนวต้าน 1,542 แนวต้านถัดไป 1,547 ครับในขณะที่แนวรับวันนี้อย่างที่บอกไป 1,520 ยังคงเห็นการรับของระดับดัชนีอยู่ได้นะครับฉะนั้นภาพรวมของกรอบดัชนีในช่วงนี้จะเป็นลักษณะนี้อยู่ครับในขณะที่หุ้นกลุ่มที่ยังคงน่าสนใจที่เป็นทาง top pick ของทางบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินคุณกรภัทรแนะนำไว้2ตัวนะครับคือทาง CKP นะครับราคา Fair Value นะครับอยู่ที่ประมาณ 29 บาท 50 สตางค์ครับแล้วก็กันกุลอยู่ที่ราคาประมาณ 21 บาทครับส่วนในหุ้นกลุ่มที่ได้รับอานิสงส์วันนี้หลังจากที่มีการประชุมกพช.นะครับยังคงมองว่าตัวที่ยังคงน่าสนใจน่าจะเป็นของทางปตท.สผ.นะครับหรือ PTTEP ที่ยังคงน่าสนใจอยู่ในขณะที่ถ้าดูภาพรวมของกลุ่มพลังงานในการประชุมครั้งนี้อีกหนึ่งตัวใหญ่ที่น่าจะได้รับอานิสงส์เช่นเดียวกันจากเรื่องของ NGV นั่นคือตัวปตท.ครับมอง Fair Value ไว้สูงถึง 422 บาทครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นไทยกำหนดกลยุทธ์การลงทุนไปพร้อมๆกันกับบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสครับ